สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเด้อ มื้อนี้ผมได้เข้ามาเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ก็เลยคิดฮอด FC ที่เพิ่น อยากรู้ทางปีใหม่เพิ่นสิกลับบ้านเนาะ เพิ่นอยู่อุดรครับแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับเนาะเพิ่นสิเดินทางกลับบ้านนะครับ บาดนี้ Winya ก็เลยคิดพ้อว่า อ้าว คันเพิ่นไปอุดรต้องผ่านเมืองขอนแก่นนะครับ Winya ก็เลยสิพา เพิ่นมาเบิ่ง สภาพรถนะครับสภาพรถมา เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ เบิ่งรถหลายส่ำใดพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งรถขึ้นมาเด้อครับเนี่ยถนนนี่ถนนมิตรภาพ แล่นมาจากพาเมืองขอนแก่นมาแหละครับเบิ่งรถหลายส่ำใดพี่น้องเบิ่งรถหลายส่ำใดเห็นบ่ นะ รถหลายพี่น้องรถหลาย เด้อพี่น้องสิขึ้นมาปีใหม่นี่ มันผู้ใดสิกลับปีใหม่ก็ ใส่รถด้วยความระมัดระวังเพราะว่ารถหลายนะครับเนาะรถหลายเลยช่วงนี้เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่รถหลายเนาะ ขับรถขึ้นได้อนี่ ตัวเมืองขอนแก่นอยู่ทางหน้าผมนี่รถขึ้นนะครับ รถขึ้นไปทางอุดรไปทางหนองคายพุ่นนะครับไปใส่สินพูนฮะ นะครับนะ พี่น้อง ก็เลยมาบอก FC ว่า ช่วงปีใหม่สิขึ้นมานี่นะ ให้ใส่รถด้วยความระมัดระวังนะครับเด้อเพราะว่ารถหลายอีหลีครับรถกำลังขึ้นมา รถขึ้นมาหลายนะครับเนาะ นะครับตอนนี้ผมอยู่สะพานลอย ตรงหน้าโรงเรียนตำรวจภาค 4นะครับนี่นะครับโรงเรียนภาค 4เนาะครับผม นะครับ Winya กันเลย มีโอกาสมา ถ่ายคลิป บอกข่าวแจ้งข่าวให้ FC ทราบว่าช่วงปีใหม่นี่ FC สิออกเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้ใส่รถด้วยความระมัดระวังเพราะรถหลายนะครับ รถหลายมากเลยครับเบิ่งว่า อันนี้รถก็ยังมีอยู่ครับก็ยังหลายบ่ว่ารถเข้ารถออกเห็นบ่ รถสีหลายเลยเห็นบ่ครับรถสีหลายเลยนะ ช่วงนี้รถหลายนะครับพี่น้องนะ กะจังใดกะช่วงปีใหม่นี่รถแห่งสีหลายอันนี้วันที่17เองนะครับเด้อ17เองได้มื้อนี้17ธันวาคมมื้อซื้อได้บ่ท่านใกล้สิฮอดปีใหม่ล่ะ27 28นี่ FC ก็สิกลับเดินทางกลับนะครับเนาะ ที่ FC เพิ่นอยู่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเพิ่นอยากกลับบ้านเพิ่นก็เลยอยาก ให้ Winya บอกเส้นทางนะครับเนาะออกบอกเส้นทาง FC ว่า ไปจังใดแน่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยว Winya สิบอกเพิ่นอยู่ดอกนะครับเนาะเดี๋ยว Winya สิบอกเพิ่นอยู่ว่าให้ไปจังใดนะครับเนาะเอามื้อนี้เบิ่ง รถในเมืองขอนแก่นกันนะครับ ไฟแดงข้างหน้าคือ มหาลัยขอนแก่นนะครับเนาะ มหาลัยขอนแก่นอยู่เมืองขอนแก่นอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ ตอนนี้ที่แนมไปอยู่ตอนนี้ก็คือเมืองขอนแก่นอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ ครับนี่คือรถ สังเกตรถ เดินทางมาจาก ทางกรุงเทพนะครับเนาะ นี่ทางขวามือเด้อพี่น้องทางขวามือเด้อว่ารถสิหลายส่ำใดพี่น้องลองเบิ่งว่ารถสิหลายส่ำใดเห็นบ่ รถหลายแล้วครับพี่น้องขนาดว่าท่านฮอดปีใหม่เด้อ แล้วช่วงฮอดปีใหม่นี่ FC ลองคิดเบิ่งว่ารถสิหลายส่ำใด ถ้า FC สิเดินทางกลับบ้านก็ โปรดใส่ความระมัดระวังเนาะห่วงกันนะครับปีใหม่เนาะรถหลายครับ รถหลายเลย พี่น้องก็โปรดสังเกตเบิ่งว่ารถหลายนะครับเนาะ รถหลายรถหลายก็คือ FC ใส่ความระมัดระวังนะครับเนาะรถหลายดีนะครับเนาะ ครับ รถหลาย ก็จังใดก็ขอให้ FC เดินทางโดยปลอดภัยนะครับเนาะนี่ครับ ถ้าไปทางนี้ก็ไปอุดรนะครับออกอาดานไปอุดรไปหนองคายได้นะครับเนาะทางพุ่นอาดานเลย นะครับเนาะพี่น้อง จังใดก็ ขอให้ FC ทุกท่านที่ติดตาม Winya หรือ จังใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับช่วงระยะช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเนาะ ครับผม Winya ก็ได้มาเก็บภาพ ไปฝาก FC นะครับ FC ผู้เบิ่นสีเดินทาง กลับอุดรนะครับ ถ้าออกรถจากนครปฐมมานะครับ ให้ขับรถเข้ามาพุทธมณฑลนะครับพุทธมณฑลสาย5มณฑลสาย4ออกมาสาย2สาย3มาเลี้ยว ซ้ายมือเข้าบางบัวทองนะครับอำเภอบางบัวทองเข้าหันเลยนะครับเด้อ เข้าบางบัวทอง พอเข้าบางบัวทองปุ๊บ วิ่งตรงขึ้นมาเลยครับมาเชื่อมถนนมิตรภาพ ถนนเอเชียก่อนนะถนนเอเชียลอดถนนเอเชีย ขึ้นมาถนนมิตรภาพ แลนมาถึงสระบุรี ให้ตรงมาทางสระบุรีเลยครับเข้าสระบุรีออกมาทาง ลพบุรีนะให้เส้น เลี่ยงเมืองไปลพบุรีเข้าเส้นนั้นนะครับเด้อแล้วมาอำเภอม่วงค่อม ชัยบาดาลนะครับแลนเส้นนั้นขึ้นมาเลย พอมาฮอด เทพสถิตนะพี่น้องเอามาทางเทพสถิตเด้ออย่าไปทางไอ้เพชรบูรณ์นะพี่น้องเด้อ เด้อ FC เด้อครับเด้อ FC จากนครปฐมนะ ให้ไปเส้น ชัยบาดาล ลพบุรีมา เทพสถิตขึ้นมา ออกมาแกงคอมาทางผิดเด้อครับเด้อออกมาแกงคอ แล้วก็แล่นเข้ามาชุมแพ พอฮอดชุมแพแล้วหักขวา หรือออกหนองเรือก็ได้ครับออกไปบ้านแท่นออกหนองเรือออกหนองเรือก็ตีขวามือเข้าขอนแก่นเลยครับ ออกขอนแก่นเชื่อมขอนแก่น ก็หรือสิก็แวะเที่ยวขึ้นอุบลรัตน์ก่อนก็ได้ครับไกลๆเนาะเที่ยวขึ้นอุบลรัตน์ก็ออกเครื่องอุบลรัตน์มา เข้าไปทางบัวลำพูก็ได้ครับพญารถติดพญารถติดก็แล่นออกมาทางอำเภอน้ำพองก็ไปทางอุดรได้นะครับเนาะครับจังซั่นล่ะพี่น้องก็รถหลายพี่น้องเนาะเบิ่ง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  สภาพรถตอนนี้เนาะ ว่ารถหลายส่ำใดพี่น้องสังเกตว่ารถขึ้นเนี่ยครับ มื้อนี้วันที่17ธันวาคมเด้ รถยังหลายส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วช่วงปีใหม่สิรถสิหลายส่ำใดสิหนาแน่นส่ำใดอันนี้ทางผ่านเมืองขอนแก่นเด้นะครับ รถผ่านเมืองขอนแก่นเด้นี่ ทางเลี่ยงเมืองสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะหม่องทางเลี่ยงเมืองอีกทีนึงเนาะครับพี่น้องไปเบิ่งนะครับทางเลี่ยงเมืองนะครับนะครับผมไปลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดนะครับเนาะทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับพาไปติดตามเบิ่งพี่น้อง นะครับผม แล้วก็ติดตามเบิ่งทางเลี่ยงเมืองอีกทีนึงอันนี้ทางผ่านเมืองนะครับเด้อผ่านเมืองขอนแก่นมานะครับเนาะ ครับผมแล้วก็ติดตามไปเบิ่งทางเลี่ยงเมืองสิเป็นจังไดนะครับรถสิหลายส่ำใดนะครับคอยติดตามเบิ่งทางเลี่ยงเมืองอยู่พุ่นนะครับ คอยติดตามเบิ่งพี่น้องนะ ครับ Winya กะขึ้นที่สะพานลอยนี่นะว่าหันเนาะ สะพานลอย ตรงหน้า ฝึกอบรมตำรวจภาค 4นะครับเนาะ เบี้ยมุ่งหน้าไปทางอุดรธานีนะครับเด้อ สิพาไปเบิ่งพา FC ไปเบิ่งไอ้ ถนนเลี่ยงเมือง ว่ารถเริ่มหนาแน่นบ่เริ่มหลายบ่แม่นบ่ ครับไปเบิ่งหหัน สำหรับหม่องวังหันก็คือถนนพาเมืองขอนแก่นออกมาก็รถก็ยังหลายอยู่แม่นบ่ครับเนาะ ยังที่ FC เห็นนั่นแหละยังที่ภาพเห็นนะครับเนาะว่ารถยังหลายยังหนาแน่นนะครับรถเริ่มหนาแน่นนะครับเนาะ พอใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับเนาะ บาดนี Winya สิพา FC ไปเบิ่งถนนเลี่ยงเมือง ที่ไปกาฬสินธุ์ได้ที่ไปหนองคายอุดรได้นะครับไปสกลนครนครพนมได้เบิดเส้นนั้นนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งพี่น้อง <coughs> มันจะเป็นจังใดรถสิหลายส่ำใดแม่นบ่ กับนี่คือถนน มิตรภาพนี่เลยถนนพาเมืองขอนแก่นมานี่นะครับเนาะ คืออยากให้ FC ฮู้นะครับหันขับรถพาเมืองขอนแก่นระวังความเร็วเลยครับเด้อ ใช้ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อเพิ่นให้วิ่งสนั่นนะครับเนาะความเร็วนะครับเนาะ กว้างขวางเลยครับถนนเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ครับผม ครับ นะ FC เดินทางเนาะอย่างที่ Winya บอกนะครับผมมั่นใจเลยว่า FC ที่อยู่อุดรหนองคายอยู่ทางอีสานทางเหนือเฮาอีสานทางพี่เนาะ รู้สึกว่าสิขึ้นมาหลายนะครับเนาะ ก็ให้ใส่รถด้วยความระมัดระวังนะครับรถไหลดีนะครับช่วงปีใหม่เนาะเทศกาลปีใหม่เนาะครับเนาะ ขอฝาก FC เด้อว่าขันมาช่วงนี้ให้ใส่เสื้อหนาวขึ้นมาครับอากาศหนาวเด้อครับเด้อยามมื้อเช้าแห้งหนาวแห้งนะครับเนาะเริ่มหนาวแห้งเลยล่ะ ก็ขอให้ FC มาใส่เสื้อหนาวมานำแน่เด้อครับเด้อ นะครับได้ใส่ยีดอกเสื้อหนาวนะครับช่วงปีใหม่เนาะ ครับผมฮอดคิดฮอด FC ทุกท่านเป็นห่วงนะครับเนาะ กะ Winya กะ บ่ทันได้ ออกไปถ่ายคลิปไกลๆนะครับกะยังถ่ายอยู่แถวขอนแก่นอยู่เนาะแถวบ้าน Winya อยู่แถวขอนแก่นอยู่ ก็มีเวลาสอบไปกำลังสิหว่านข้าวนะครับมื้อนี่สิได้หว่านข้าวเฮ็ดนาปังนำเขาเจ้านะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ Winya มาแจ้งข่าว FC ให้ทราบ มาติดตามดูว่ารถ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ สิหนาแน่นส่ำใดสิหลายส่ำใดนะครับเนาะ ถนนผ่านเมืองขอนแก่นขึ้นไปนี่ แล้วก็ ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนี่เนาะ ว่าเป็นจังใดแน่รถสิหลายส่ำใดนะพี่น้องคอยติดตามเบิ่งเนาะ นี่ Winya ขับรถผ่านออกมาจากเมืองขอนแก่นนะครับออกเมืองขอนแก่นมาแล้วมุ่งหน้าไปทางอุดรธานีพุ่นนะครับเนาะ ครับนี่เห็นมาไปเมืองขอนแก่นอยู่นานไดโนเสาร์ยืนเทเลออยู่นะ เอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่นเขาคือไดโนเสาร์นะครับพี่น้องเนาะ นี่ยืนเทเลออยู่นี่เนาะนี่ ครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่ ยืนเทเลออยู่นี่ล่ะนะครับเนาะเนี่ยยืนเทเลออยู่ ครับเนาะเอา เดี๋ยว Winya สิพาไปติดตามเบิ่งว่าถนนเลี่ยงเมืองรถสิหนาแน่นส่ำใดรถสิหลายจังใด คอยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับสิเป็นจังใดมาป้าย มากมายเลยเด้ พี่น้องมาเมืองขอนแก่นหรือว่า FC ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็มาเที่ยวเมืองขอนแก่นดูสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวขอนแก่นหลายเด้อครับเด้อเห็นบ่ออกชุมแพนี่ ชุมแพนครราชสีมาออกสายมือกาฬสินธุ์ตรงไปนะครับเนาะอุดรธานีก็ตรงไปนะครับคือเส้นนี้มุ่งหน้าไปพุ่นได้เลยนะครับเนาะ มื้อนี้ Winya สิพา FC มาติดตามเบิ่งว่า ถนน นะครับ เส้นนี้ถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยเมืองขอนแก่นในรถสิหลายส่ำใดนะครับเนาะ ครับพี่น้องไปติดตามไปเบิ่งเนาะ ครับ ติดตามไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ย โอ้ ตรงนี้เฮ็ดงามเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นที่ สวน ดอกไม้นะครับงามๆนะครับเนาะ ดอกไม้งามๆเลยเขาจะปลูกดอกไม้งามๆแบบนี้นะครับนะ ครับ งามเลย พี่ไดโนเสาร์ของ เมืองขอนแก่นนี่เอกลักษณ์เมืองขอนแก่นคือไดโนเสาร์พูนอยู่เลยนะครับนะ มองนี้ตะกี้เป็นป่าหกเดี๋ยวนี้เขาจะ ปรับภูมิทัศน์ปรับนะครับเป็นบรรยากาศ มาเที่ยวแล้วครับแล้วไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งรถ นะครับนะ ไปเบิ้งรถไปเบิ้งรถว่ารถสิหลายส่ำใดนะครับ ไปพุ่นไปขอนแก่นไปเมืองอุดรแลนอาลาลาดอุดรหนองคายขึ้นไปพุ่นนะครับนะครับ Winya ออกมาจากขอนแก่นนี่นะครับออกมาจากขอนแก่น ครับออกมาจากขอนแก่นนี่นะแลนมานี่เลยนะครับนะ มาหอนี่คือทางเลี่ยงเมืองนะครับทางเลี่ยงเมืองนะครับ ว่ารถสิหลายส่ำใด เมืองขอนแก่นเฮานะครับนะ ไปเบิ่ง นี่ครับถนนเลี่ยงเมือง ถนนเลี่ยงเมืองนี่คือ มาจากพุ่นละ ทางบกส3นะครับเลี่ยงเมืองออกมาตั้งพี่ นะครับมาได้เข้าเมือง คันผู้สิไปอุดรธานีหนองคายขึ้นเสร็จพุ่นออกไปพุ่นเลยนะครับเนาะ ออกไปทางพุ่นเลยออกทางพุ่นเลยบ่ได้มาตรงนี้ถ้าขึ้นตรงมาตรงนี้ไปกาฬสินธุ์นะครับไปกาฬสินธุ์สารคามได้นะครับคือเส้นนี้ นะครับ เนี่ยเห็นป่ะพี่น้อง รถบ่หลายครับสังเกตเบิ่งแล้วรถบ่ทันหลายปานใดเนาะ ครับ บางๆอยู่นะครับบางๆอยู่ ครับรถบ่ทันหลายปานใด เห็นป่ะ นะครับ รถบ่ทันหลายปานใดพี่น้อง อันนี้ถนนเส้นนี้ ไปนี่กับพุ่นละ ไป นครราชสีมาตรงไปพุ่นนะครับเนาะ พอมาจากทางพี่ จากกาฬสินธุ์สารคามจากนครพนมจากมุกดาหารมาทางพี่ แล่นมาพี่ครับนะ นี่ ไปพุ่นละครับอาลาดอาลาพุ่นละไปเมืองโคราช พุ่นละเขาลงเทพระยมระยองไปได้เบิดละครับนะ นี่แหละครับทางเส้นทายไปเบื้องทางสิขึ้นมาบัดเนาะทางสิเพิ่นเดินทางขึ้นมาจากทาง กรุงเทพกรุงไทยนะครับนะ นี่ ถนนเส้นนี้แหละครับ นี่ ตั้งสารคามไปพุ่นละครับอาลาลาเลยพุ่น ไปเลยนครพนม นี่ครับถนนเส้นนี้ ครับถนนเส้นนี้ มาจาก บุรีกรุงเทพ ทุกสายที่เดินมาจากโคราชนะขึ้นมาจากโคราชปักธงชัยมาจากระยอง นะครับแล่นขึ้นมาเส้นนี้เลยครับอันนี้ถนนเลี่ยงเมืองนะครับบ่ต้องเข้าเมืองนะ FC บางท่านอาจสิบ่อยากเข้าเมืองเพราะรถติด จราจรติดขัดนะครับอาจสิมาเส้นทางเลี่ยงเมืองครับออกเส้นนี้เลยเห็นป่ะรถก็มาเรื่อยๆครับพี่น้อง ผู้ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็สิขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดินทางกลับเรื่อยๆนะครับ รถก็ไม่มีเรื่อยๆนะครับมื้อนี้Winyaก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาเมืองขอนแก่นก็เลยมา เก็บภาพ ครับ โอ้รถไปทางอุดรหลายครับเลี้ยวเขาทางอุดรทางอุดรทางค่ายเห็นปะมองเลี้ยวเห็นปะพี่น้องมองเลี้ยวเห็นปะเลี้ยวไปทางอุดรทางค่ายออกเลี่ยงของทางวุ่นเพื่อมาเชื่อมกับเส้นนี้ มาเชื่อมกับทางเส้นนี้เห็นปะซาเส้นนี้ไปอุดรหนองคายหนองบัวลำพู ไปได้เบิดครับเส้นประเทศลาวได้เลยนะครับเนาะปลาวได้เลย นี่นะครับพี่น้องนะ รถขึ้นมาทางกาฬสินธุ์ให้สกลนครบ่ค่อยมีปานใดนะครับเส้นตะแลนตั้งแต่ก็ วันนี้ Winya ได้พา FC มาชม ดูการจราจรรถนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่รถหลายส่ำใดจราจรส่ำใดแต่ว่ารถออกจากเมืองขอนแก่นหลายครับ แต่เลี่ยงเมือง Winya บ่เห็นรถหลายนะครับ เบาบางนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ รถมากมายแน่นอนรถเยอะแน่นอนนะครับขอให้ FC ใช้รถใช้ถนน ด้วยความระมัดระวังห่วงนะครับเด้อใส่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับรถปลอดภัยทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับนะ ก็ใช้รถด้วยความระมัดระวัง เดี๋ยวสิมาอดหลับอดนอน นะครับ ถึงเมื่อยขับรถนะครับจังได๋ ขันง่วงก็นอนเด้อ FC เด้อ จังไดบ้านเฮาก็ฮอดอยู่แล้วเนาะลมวีๆครับลมไม่แห้งช่วงนี้เนาะ ลมไม่แห้งพี่น้องอะ ใส่เสื้อกันหนาวมานํเพราะหนาวอยู่ครับเดี๋ยวนี้ลมไม่แห้งช่วงหนาวเยอะนะครับนะ หนาวนี่ครับก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่รถตรงมาพี่บ่ค่อยหลายครับสิเลี้ยวไปทาง ขึ้นไปทางอุดรมากกว่าเห็นปะเลี้ยวไปทางเห็นปะพี่น้อง เลี้ยวขึ้นไปทางเห็นปะ ครับเลี่ยงถนนมาเชื่อมถนนเส้นนี้นะ ไปทางนี้ว่าหลายปานใด ครับเนาะเอาพี่น้อง Winya กะ มาแจ้งข่าว ว่าให้ FC เห็น ช่วงเทศกาลปีใหม่สิฮอดนี่รถหลายบ่นะครับเพราะช่วงนี้วันที่ 17 ธันวาเนาะ กับว่าท่านฮอดปีใหม่รถก็ยังบ่หลายปานใดผมหวังว่าช่วงใกล้ๆปีใหม่นี่แห้งสิหลายนะครับเนาะ จังใดก็ขอให้ FC เดินทางได้ปลอดภัยทุกท่านนะครับเนาะ ตรงไปพุ่นกับไปอุดรนะครับเนาะไปหนองคายไปพุ่นอะไรเลยทางบ้าน Winya นะครับ เพื่อประกันสินจะตรงไปพุ่นเลยนะครับเนาะ Winya ออกจากขอนแก่นมานี่รถขอนแก่นหลายพี่น้อง สังเกตเบิ่งรถขอนแก่นหลายออกจากมาเมืองขอนแก่น ผมมั่นใจว่าอาจสิ FC ทางไกลเนาะเพิ่นสิเดินทางออกมานะครับออกมาครับ ก็สิแวะมาเที่ยวเมืองขอนแก่น หรือคนเมืองขอนแก่นหรือว่าเมืองใกล้เคียงอาจสิมาเที่ยวเมืองขอนแก่นอาจจะออกเนาะ รถผ่านเมืองขอนแก่นกับหลายกับนั้น ครับ ตัวนี้ ผ่านเมืองขอนแก่นรถหลายเห็นปะอันนี้ เลี่ยงเมือง แต่ทางเลี่ยงเมืองมันสิไกลหน่อยนึงนะพี่น้องนะทางเลี่ยงเมืองอาจสิไกลหน่อยนึงโค้งหน่อยนึงว่าซื่อเด้อเขาเจ้าก็เลยบ่ใส่เนาะช่วงนี้ เขาเจ้าก็เลยมาใส่พาเมืองขอนแก่นอาจสิผู้มาเที่ยวก็สิมาเที่ยวนำนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง คิดว่า ขอให้ FC ทุกท่าน